ทางหน้านี่ก็มีทางสี่แยกเนาะ เลี้ยวขวาแม่นไปทางเมืองไซบัวทอง ไปซื้อแม่นไปทางเมืองโบราพาเนาะ เลี้ยวซ้ายแม่นกลับเข้ามาทางตัวเมืองมหาไช วงเวียนปกเปื่อยปกเปื่อยบ่มีแล้วพี่น้อง
บ่าวสอนเกิดมาเป็นลูกชาวนา จากพ่อแม่มารดา มาศึกษาอยู่ในเวียงจันทน์
สบายดีพี่น้องหมดสู่ผู้สู่คนเนาะตอนนี้บ่าวสอนอยู่ที่บ้านป่าหนาม เมืองมหาไชแขวงคำม่วนเนาะ หรือสิเอิ้นอีกชื่อหนึ่งว่าเขตจุดสุมป่าหนามเนาะ ขึ้นกับเมืองมหาไชเนาะพี่น้อง บ่าวสอนใช้เส้นทางจาก บ้านแก้งแปเนาะ ข้ามเฮือบัก มาทาง เส้นทางเส้นนี้พี่น้อง เส้นทางเพิ่นก็กำลังก่อสร้างตอนนี้เนาะเพิ่นมีแผนที่จะ เฮ็ดขัว ข้ามน้ำเซบังไฟอยู่บ้านแก้งแปเนาะ ตอนนี้เพิ่นปูยางมาฮอด มาสุดห่างบ้านบ้านน้ำเนาะ บ้านป่าน้ำถือว่าเป็นเขตจุดสุมพี่น้อง เขตจุดสุมในที่นี้ก็ความหมายก็คือ เป็นเขตที่มีชุมชนคนอาศัยอยู่หลายเนาะมีการ อ่าเป็นบ้านที่พัฒนา มีห้างห้านมีตลาด ในอนาคตอาจจะกลายเป็นตัวเมืองได้เนาะพี่น้อง เพิ่นก็เลยใช้ชื่อว่าจุดสุม พี่น้องชาวบ้านเขตใกล้เคียง เพิ่นมา จับจ่ายซื้อขายเนาะ ก็สิมาซื้ออยู่ทางบ้านป่าหนามนี่ละ ถือว่าสะดวกสบายแล้วเนาะเส้นทางการสัญจรไปมาเขตบ้านป่าหนาม แต่บ้านป่าหนามหาเมืองไซบัวทองเนาะเพิ่นก็ปูยางสำเร็จเรียบร้อย จากเขตบ้านป่าหนามหาเมืองบัวลภาเนาะ ก็บ่แน่ใจว่าเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วหรือบ่เนาะก็น่าจะใกล้จะฮอดตัวเมืองบ่หรือว่าอาจจะ เฮ็ดสำเร็จแล้วเนาะเราสอนบ่มีข้อมูลตัวนี้ แต่ว่าเพิ่นก็เฮ็ดไปเรื่อยๆบางทีอาจจะสำเร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้อง ที่ว่ามาปีสองพันยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านี่แขวงคำม่วนนี่มีเส้นทางปูยางหลายพี่น้อง หลายเขตหลายบ่อนนะ ระยะนี้ก็เป็นระยะพี่น้องเอาเพิ่น อ่า ปักดำเข้าหน้าปีหรือว่าระยะเฮ็ดนาละพี่น้อง เป็นระยะฤดูฝน ถือว่าเจริญเรามีการพัฒนาหลายพอสมควรเนาะ บ้านป่าหนามพี่น้องเนี่ยปั๊มน้ำมันก็มีอยู่หลายปั๊ม ทางหน้านี่ก็มีทางสี่แยกเนาะ เลี้ยวขวาแม่นไปทางเมืองไซบัวทองไปซื้อแม่นไปทางเมืองโบราณเนาะ เลี้ยวซ้ายแม่นกลับเข้ามาทางตัวเมืองมหาไช แล้วก็สิมีวงเวียนนะพี่น้องเอ้ย แต่ก่อนจะมีกกเปื่อยอยู่กลางตอนนี้เพิ่นตัดกกเปื่อยออกเพิ่นเฮ็ดวงเวียนใหม่ เขตนี้เป็นเขตตลาด สีนาแน่นแออัดอ่าแดน้อยหนึงเนาะสิมีห้างห้านต่างๆ เบื้องซ้ายมือนี่ก็เป็นตลาดประจำ เขตป่าหนามเนาะ ทางเบื้องขวามือก็เต็มไปด้วยห้างห้านเนาะขายเครื่องวัสดุก่อสร้าง เครื่องไส้เครื่องซอยเนาะ อันขายมือทองมือถือก็มีหมดพี่น้องข้างหน้าเนี่ยเป็นวงเวียน วงเวียนกกเปื่อยกกเปื่อยบ่มีแล้วพี่น้อง เลี้ยวขวาแม่นไปทางเมือง ไซบัวทองเนาะ ผู้ยางสำเร็จเยี่ยมห้อยคือกันพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นแต้มเส้นจราจรเนาะสำเร็จแล้วเนาะ สิขี่รถลัดไปทาง เมืองไซบัวทองเนาะพาพี่น้องชมวิวทงไร่ทงนา ธรรมชาติน้อยหนึง ระยะทางจากบ้านป่าหนามเมืองมหาไชหาเมืองไซบัวทองนี่ก็ประมาณสิบปลายกิโลเมตรเนาะ คันตั้งใจแล่นอีหลีนี่รถจักรนี่ก็ประมาณสิบห้านาทีพี่น้อง รถใหญ่นี่น่าจะสิบนาทีก็ฮอดละ เพราะว่าทางดีเนาะ เป็นทางปูยางสองสั้นพี่น้อง บ่แม่นทางปูยางอาสพานเด้อเนาะ เกรด สิต่ำกว่า ทางปูยางอาสพานน้อยหนึ่ง หลังจากที่ถนนหนทางสำเร็จเนาะ เฮ็ดให้ เขตป่าหนามเนาะมีบรรยากาศคึกคื้นเนาะการค้าการขายนี่ก็ รู้สึกว่าคึกคื้นกว่าเก่าพี่น้อง เพราะว่าการลำเลียงสินค้าการไปการมาเนาะการจับจ่ายซื้อขายมันก็สะดวกสบาย เขตนี้เป็นเขตบ้านอ่า นาหมากบ้าเมืองมหาไซ ยังพันฮอด เมืองไซบัวทองเทื่อเนาะ พี่น้องเฮาเขตนี้ส่วนหลายก็จะเป็นอ่า ชนเผ่าผู้ไทยเนาะ ชนเผ่าผู้ไทยเป็นส่วนหลายแล้วแหละ เกือบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ๋อทุ่งนาพี่น้องเอ้ยกำลัง เข้ากำลังเขียวงามเนาะ เพิ่นหากระดำ น่าจะหากระดำได้ สามสี่ วันเนาะเพราะว่าสังเกตเบื้องต้นเข้ายังเขียวอยู่เอาบ่ยังเหลืองอยู่นะ นี่คือวิถีชีวิต ของพี่น้องประชาชนลาวเนาะอยู่เขตชนบท เฮ็ดไร่เฮ็ดนาพี่น้องเอ้ย ได้ข้าวหลายก็ขายเป็นสินค้า เขตพี่น้องเขตนี้ส่วนหลายเพิ่นจะเฮ็ดนาหน้าดำเอาเนาะ บ่ค่อยเฮ็ดนาผาย ดำด้วยมือทั้งหมด บ่คืออยู่เขตทางเมืองหนองบกเซบังไฟ ระยะนี้เขาเจ้ามักเฮ็ดนาผาย หรือว่านาว่านนั่นล่ะ คือว่าเขตนี้เพิ่นเฮ็ดนา แล้วไวขนาดพี่น้องเอ้ย บางเขตบางบ่อนนี่น้ำก็ยังบ่ทันได้มี กำลังไถหุดนาอยู่เนาะทางพี่ ดำ เกือบที่จะสำเร็จแล้วหมดละ เรือนซานบ้านซ่องเนาะอยู่เขตบ้านนากระทาง ธาตุนางลาวเจ็ดสิบห้ากิโลเมตรเนาะ จากจุดที่บ่าวสอนอยู่ตอนนี้เนาะบ้านนากระทางเมืองมหาไซ ไปธาตุนางลาวเนาะเมืองวีระบุรี แขวงสะหวันนะเขตเจ็ดสิบห้ากิโลเมตร แต่ว่าวิทย์ออกจากตัวเมืองไซบัวทองไปก็สิเป็นทางดินแดงได้บัดนี้เนาะ สิได้ข้ามน้ำเซน้อย ระยะนี้น้ำน้ำน่าจะเต็มแล้วเนาะ ระยะฤดูแล้งละ เพิ่นมีขัว ระยะนี้น่าจะได้ขี่เรือข้ามไปแล้ว บ้านนากระทางเนาะโอ้เป็นบ้านใหญ่ขนาดพี่น้อง ถัดจากบ้านนากระทางก็มีอีกบ้านหนึ่งเนาะ เป็น สิมีบ้านติดๆต่อๆกันไปพี่น้อง เริ่มตั้งแต่ป่าหนามมาพอละ โอ้ถือว่าสำเร็จเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเลยพี่น้องเอ้ย ที่ยังเรือก็เรือได้ตาก้าละที่เพิ่นพรได้ดำ ถือว่าปีนี้น้ำมาไว อุดมสมบูรณ์
จากบ้านมาไกล แต่หัวใจยังห่วงหา คิดฮอดทุ่งนา พ่อแม่ที่ฮักหลาย คิดฮอดน้องสาย อ้ายเอื้อยที่จากมา สุดที่ห่วงหา แต่ภาระเฮายังมี บ้านเฮายังคิดถึง บ่มียามเบื่อ คิดฮอดเสมอ บ้านนาของเฮา ถึงอยู่ในเมืองแสงสีหุ่งเฮืองวิไล แต่ขาดน้ำใจ บ่เหมือนอยู่บ้านนาเฮา บ้านเฮา ป่านนี้คงโลกา คงจะดำนา ปากกาวันดำคาไทย สุดที่ห่วงใย อยากกลับไปอยู่บ้านนาเจ้าจงรอท่า จะกลับมาเมื่อเวลาเหมาะสม ถ้าหาเงินได้ จะกลับไปให้สมดังหวัง ยังมีพลัง จะสู้และอดทน บ่ต้องกังวล บ้านนาที่คิดฮอด จะกลับเมื่อกอดพ่อแม่ที่คิดถึง บ้านเฮาป่านนี้คงโลกกา คงจะดำนา ปากกาวันดำคาไทย สุดที่ห่วงใย อยากกลับไปอยู่บ้านนา เจ้าจงรอท่า จะกลับมาเมื่อเวลาเหมาะสม บ้านเฮาป่านนี้คงหลอกกา คงจะดำนา ปากกาวันดำคาไทย สุดที่ห่วงใย อยากกลับไปอยู่บ้านนา เจ้าจงรอท่า จะกลับมาเมื่อเวลาเหมาะสม
ตอนนี้บ่าวสอนฮอดบ้านผาโค้ง เข้าสู่เขตเมืองไซบัวทองแล้วเนาะ บ้านผาโค้งนี่ก็เป็นบ้านพี่น้องชนเผ่าผู้ไทย บรรยากาศธรรมชาติบ้านผาโค้งนี่งามขนาดใดพี่น้อง มีวิวภูผาหินปูนทุ่งไร่ทุ่งนา เป็นบ้านใหญ่พอสมควรเนาะบ้านผาโค้งเบื้องขวามือนี่ก็มีทางแยกไปบ้านทับนาซอยแล้วก็บ้านอื่นๆนี่เนาะคลิปนี้บ่าวสอนก็สิพาพี่น้องมาเลาะฮอดเขตนี้ก็สิกลับเนาะไปทางเมืองมหาไซสิบ่ได้เข้าไปทางตัวเมืองไซบัวทองเนาะโอเคเนาะพี่น้องมาฮอดนี้บ่าวสอนขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้ซ้ำนี้ก่อนคลิปหน้าพบกันใหม่เนาะขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมเด้อเนาะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจบ่าวสอนแน่เนาะมีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ตามนี้ที่ส้มได้เนาะบ่าวสอนยินดีครับคำที่ส้มแล้วก็เอาไปปรับปรุงแก้ไขเนาะสำหรับคลิปนี้สบายดี